เมื่อ เมื่อ เมื่อมา อุ้ย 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 ซ้ายไป อุ้ย ซ้าย อุ้ย ซ้าย อุ้ย ซ้าย ซ้าย อุ้ย ซ้าย อุ้ย ซ้าย ซ้าย อุ้ย ว่า อุ้ย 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 ซ้าย อุ้ย ซ้าย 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 อุ้ย พาย ซ้าย พาย ซ้าย ซ้าย อุ้ย ซ้าย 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 เมื่อ อุ้ย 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 เดินทางนี้ไม่บาด หยิกตามมือ ไปเมื่อ ซ้าย มึงไปไหน ซ้ายมาเอ็ม ซ้ายเมื่อเอ็ม ซ้ายเมื่อเอ็ม ซ้ายเมื่อ ซ้ายเมื่อ ซ้ายเมื่อเอ็ม เมื่อเอ็ม เอ็ม เอ็ม มาเอ็ม เอ็ม มือมาเอ็ม เอ็ม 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 มือเอ็ม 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 เอ็ม เอ็ม เดินมั่วแล้วจ้างั้น มือเอ็ม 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 เอ็ม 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 มือเอ็ม มือเอ็ม เอ็ม เอ็ม อ๋อ มือเอ็ม เอ็ม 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 ถ้าเรียกให้มาก็ภาษาพังงาใช้คำว่าเอ็มมาครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าอยู่ข้างหลัง หยิกไอ้ช้างเดินไปข้างหน้าก็ใช้คำว่าอุ้ยครับ อุ้ย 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 ได้หมดครับ เอา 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 เดินไปไหนเนาะ เอา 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 อย่าเจ้าเลย อายคนข้างบ้านเขา เอา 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 ยังไม่ได้กินตรงนั้น เอา อ๋อ กับรอยพี่ลำลักเดิมคืนนี้ ลำลักเดิมได้ปล่อยเสียหมด เอา เอา ว่าถอย โอ้ เฮ้ย ถอย เอา ช้างนี่มันตัวสักโพ่งสองโพ่งแล้วแต่ได้ยึดตา เออ แล้วหมูจะกวังพอนี้ตึงเนี่ย อิ่มเลยนะวันๆ ขนาดไม่อิ่มไม่อิ่มกินอิ่ม ให้กินพอดีพอดีอย่างพุงอิ่มทุกวัน ถอยเอา อิ่มเหลาคืนนี้ เอาถอยถอยร่างถอย ถอยร่างถอย เจ้าที่เจ้าทางควักช้างกัน เอ้ย <coughs> น้ำก็ยัง โคลนก็ยัง เปิดกลุ่ม ไป หญ้าพรมๆ สุดยอดแล้วครับ เรื่อยๆ นี่เตยเล็กก็มี ของชอบไป เป็นยาไป เลือกกินเรื่อยๆ เลยแก มารักษาตาให้เร็วๆ โอเคครับ ยามเย็นของพลายประเสริฐ changhai Channel ครับ สวัสดีครับ